สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรา มี Toyota Hiace นะครับเป็นตัว ตาลึกนะครับมาชี้เป้ากันครับ ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์นี่เป็นตัว 2L นะครับดีเซลรถปี 1991 นะครับป้ายเขียวครับ เป็นรถข้าราชการนะครับปลดประจำการ คันนี้ไมล์ถือว่าวิ่งน้อยนะครับเครื่องดีครับช่วงล่างดีแล้วก็รถกดพุ่งครับนี่ ระบบแอร์นี่เย็นใช้ได้ครับเพลงมีให้ฟังครับล้อแม็กยางดีครับภาษีไม่ขาดเอกสารครบ สามารถเดินทางไกลได้สบายครับอันนี้เป็นรายที่ผู้ขายลงไว้ครับส่วนสายแคมปิ้งสายร้านกาแฟนะแล้วก็ พวก food truck ต่างๆนะครับเหมาะมากเลยนะครับรับส่งนักเรียนก็ได้ครับ ราคานี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาทรถอยู่ปราจีนบุรีครับ ก็สนใจสามารถติดต่อไปได้เลยผ่านลิงก์ Facebook ของรถด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรอยู่นั้นเรียบร้อยนะครับ ลิงก์ที่เอามาก็คือไปเอามาจาก กลุ่มที่ผู้ขาย ไปโพสต์ไว้นะครับผมเอาลิงก์มาให้ท่านผู้ชมสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยแล้วก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยไปลองขับลอง test ดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินทุกครั้งด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไปด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ